ต้องเห็นเด็กน้อยที่มันเล่นนะเอ้เล่นขีตตมมั้ยนี่ก่อนๆนี้เจสิโอ้โหมีคนเล่นขี้ตมครับ เต้น e <c oughs> ให้ดูแล้วเต้นให้ดูหน่อยหมีแต <made> ่คิดต้มเลยนะ่ไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยมาให้ตังค์แล้วให้ตังค์ยี่สิบบาทเร็วใครจะมาเอาตังค์เดี๋ยวเร็วมามามาให้ยี่สิบบาทเร็วนี่ไง มา้ตังยี่สิบบาทยี่สิบบาทเร็วเอาเร็วเร็ว,รว,รวอะให้มาชินให้มาชินให้ตังพี่ลูกโอ,โโอ้วันนี้ขี่รถมาเจอน้อง,องๆเล่นขี้ตมครับเดี๋ยวระยรงานตัวก่อนชื่ออะไรครับชื่อโบนัสเดี๋ยวแป๊บนึงนนะน้องโบนัสอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้ไม่รู้ไม่รูรอ้อายุตัวเองไม่รู้เหรอเรียนเรียนเรียนที่ไหนเรียนที่ประเทศไทย ที่ประเทศไทยทีประเทศไทอยู่อยู่ปอไหนแล้วปอไหนปอไหนชั้นไหนฮะปอหนึ่งปอหชื่อโรงเรียนว่าชื่อโรงเรียนอะไรครับโรงเรียนโรงเรียนต้งถาวรโรงถาวรอ่ะฮะนี่พี่ให้ยี่สิบาทสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับอ่าได้ปลากี่ตัวแล้วเนี่ยได้ประมาณห้าตัวโอเคโอเคไฮ้คนนั้นหน้าดำๆอ่ะ ไมติดคิดโตมเลยไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอยี่สิบบาทอ่ะเอาเอาเอาไหมครับมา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 เร็วเร็วไม่ไม่ให้เอาเองให้มาเอาเองเร็วเร็วต้องมาชิดนจางได้หรอลูกต้องให้พี่เขาลูกเร็ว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 ครับมาเร็วมาเร็ว เก่งหลุดอยู่เก่งหลุดอีกเห็นไหมนี่น้องดูแล้วครับนี่น้องโมชินน้องมาชินจะให้ตังค์พี่พี่แล้วเร็วๆน้องโมชินมานามาเจอพี่เขากำลังหาปลาใช่ไหมลูกมาครับเร็วๆเร็วๆดึงกิงไม่ขึ้นอีกมาเร็วมาเร็วยี่สิบบาทเร็ว

มาแล้วครับมาแล้วครับทุกคนครับโอ้เดี๋ยวรายงานตัวก่อนครับเดี๋ยวสวัสดีครับก่อนสสวััดีครบชื่อชื่ออะไรครับชื่อน้องไอน้องอะไรนะน้องไอน้องไอน้องอะไรนะครับน้องไอยู่ปอไหนครับอยู่อนุบาลสามอนุบาลสามโรงเรียนอะไรครับบ้านดงบ้านดงอ่าเดี๋ยวอันนี้น้องพี่ให้ให้สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกท่นยังไม่เห็นหน้าเลยอันนี้ยินให้นะให้น้องหน่อยให้ใกล้หน่อยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ถูด้วยอ๋อแล้วน้องผู้หญิงไม่เอาอ่ะน้องผู้หญิงอะ่ะมาจะได้คนคนที่สิบบาทมา <S <S มาแล้วคันพี่มาแล้วลูกนี่พี่มาแล้วเราให้ตังค์พี่เขาสิลูก น้องน้องมชินให้ตังพี่เลยอันนี้นี่พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วแล้วนี่เลสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับชื่อกัตูนค่ะอยู่ปไหนครับปสี่ปสแล้วโรงเรียนอะไรเรียนบั้นดงค่ะดงเหมือนกันนะโอเคน้องมมชินให้ตังพี่เขาแล้วน้องใช่ไหมน้องมมชินมาดูนานแล้วมาเจอพี่เขาหาปลาโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายพี่กันบ๊ายบายบ๊ายบายลูกน้องอยากเล่นเหรอลูกน้องเล่นไม่ได้ครับน้องยังไม่โตน้องมมชินครับ แล้วมาเชินอาปะปะให้ปะปะให้หนูด้วยยี่สิบบาทน้องให้ครบแล้วอะให้น้องยี่สิบบาทครับสวัสดีครับก่อนน้องไม่เอาน้องอยากเล่นขี้ต้มเหรอสวัสดีครับ,รบก่อนครับผมอ่าโอเคเก่งมากครับไปละบ๊ายบายครับบายบายเอฟซีเลยครับบายบายเอฟซีเด้อครับบาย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  Tchau